ทนายกระดูกเหล็กยืนยันยังไม่ได้เป็นทนายบิ๊กโจ๊กลั่นหากใครเป็นลูกความต้องมีสามข้อ ให้ใจ ให้เกียรติและให้ความจริง ทนายอนันต์ชัย ไชยเดชทนายกระดูกเหล็กให้สัมภาษณ์เรื่องการเป็นทนายของบิ๊กโจ๊กหรือไม่ โดยได้ให้ข้อมูลว่าณเวลานี้ตนยังไม่ได้รับการติดต่อมาเพื่อให้เป็นทนายแต่อย่างใดโดยที่ผ่านมาเพิ่งจะพบกับพลเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรในงานแต่งงานหนึ่งและหลังจากนั้นทางด้านบิ๊กโจ๊กได้โทรศัพท์เข้ามาหาสามครั้งแต่ตนไม่ได้รับสายเพราะกำลังยุ่งอยู่กับงานทางด้านกฎหมาย และตนเองก็ไม่ได้ติดต่อกลับไปอีกทั้งยังไม่ได้เป็นทนายกับบิ๊กโจ๊กอย่างที่ได้สอบถามเข้ามาแต่ในฐานะที่เป็นคนเคยรู้จักเชื่อว่าทางด้านบิ๊กโจ๊กก็มีดีอยู่ในตัวและเชื่อว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้ ทนายอนันต์ชัยยืนยันว่าณเวลานี้ยังไม่ได้เป็นทนายให้กับบิ๊กโจ๊กแต่โอกาสหน้าก็ยังไม่แน่แต่ก็อยากฝากบอกว่าหากใครจะมาเป็นลูกความของตนก็ต้องคำนึงถึงสามสิ่ง ดังนี้ ต้องให้ใจ ต้องให้เกียรติ และต้องให้ความจริงหากไม่มีสามสิ่งนี้ก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้เพราะนี่คือคอนเซปต์ของทนายอนันต์ชัย ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าหากมีการติดต่อเข้ามาเป็นทนายจะรับทำคดีหรือไม่อย่างไร ด้านทนายอนันต์ชัยก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าหากเข้ามาให้เป็นทนายจริงก็ต้องมีสามสิ่งที่กล่าวไปข้างต้นจะรับหรือไม่รับก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสามสิ่งนี้ที่ตนได้กล่าวไป และที่สำคัญถ้าตนเองรับเป็นลูกความแล้วก็เปรียบเสมือนกุนซือลูกความก็ต้องเชื่อฟังกันเพราะหากไม่เชื่อฟังกันก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ สุดท้ายทนายอนันต์ชัยยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าบิ๊กโจ๊กไม่ธรรมดานะครับเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีดี แต่หากไม่มีใครที่จะให้เป็นทนาย ก็ต้องให้ใจ ให้เกียรติให้ความจริงแล้วจะเป็นทนายให้ทนายอนันต์ชัยกล่าว โอ้โหเรียกได้ว่าตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่มีการยืนยันนะคะว่า จะให้ทนายอนันต์ชัยเนี่ยเป็นทนายความหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้ ก็ต้องรอการติดต่อเข้ามาก่อนซึ่งทางทนายอนันต์ชัยนะคะก็ยืนยันคอนเซปต์อย่างชัดเจนเลยว่าต้องมีสามสิ่งนี้เท่านั้นถึงจะรับเป็นทนายความให้นะคะก็คือ ให้ใจ ให้เกียรติแล้วก็ให้ความจริง ดังนั้นแล้วตรงนี้นะคะก็ต้องรอดูว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะติดต่อทนายอนันต์ชัยมาหรือเปล่า แล้วทนายกระดูกเหล็กนะคะ ก็ยังได้ทิ้งท้ายอีกไว้ว่าบิ๊กโจ๊กไม่ธรรมดานะครับ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีดี แต่หากจะให้เป็นทนายนะคะ ก็ต้องให้สามสิ่งอย่างที่ว่าไปนะคะ ก็คือให้ใจ ให้เกียรติ ให้ความจริงนะคะ นี่ก็เป็นสามสิ่งที่เป็นคอนเซปต์ของทนายอนันต์ชัย ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ